แล้วประเทศไทยแล้วหนังสือทางด้านการแพทย์เล่มนี้ครับถูกเขียนโดยดร.นายแพทย์พัฒนาเตรียมรวยที่ผมเองเอาอาจารย์แพทย์มาอ้างอิงเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นข้อมูลที่เราเชื่อถือได้นะครับท่านเขียนหนังสือคนไม่อยากแก่นะครับท่านนี้ก็อายุก็ประมาณ50แล้วนะยังดูหนุ่มอยู่เลยนะครับก็เขียนหนังสือตำราคนไม่อยากแก่เขาบอกว่า อาหารเสริมวิตามินในเมืองไทยยังด้อยคุณค่าคือให้สารอาหารต่ำและให้แบบสเปะสปะให้แบบเฉพาะด้าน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 วิตามินซีบางคนชอบกินวิตามินซีก็กินแต่วิตามินซีอ่ะ
ใช่
กินแต่วิตามินซีกินเป็นกระปุกกินวิตามินซีตัวเดียวไม่กินรวบรวมอ่ะไม่กินหลากหลายอ่ะแล้วสุดท้ายวิตามินซีไม่ขาดแต่เป็นโรคอื่นนะครับแล้วอาจจะทำให้การดูดซึมต่ำด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันครับว่าบอกว่ามัลติวิตามินชนิดและปริมาณที่ในเมืองไทยที่จำหน่ายอยู่ต่ำมากจนไร้ประโยชน์ นะครับก็คืออย่างวิตามิน A ก็ให้แค่ครึ่งเดียวเองอันนี้ก็ให้ต่ำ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 ไอโอดีนก็ทำเป็นนโยบายและสุดท้ายก็ไม่ทำต่อ folic acid ก็ให้สูงจนเป็นโทษจริงๆเราต้องการไม่ถึงเราไม่ต้องการถึง1มิลลิกรัมที่ซ้ำให้มา5เลยนะครับ แล้วก็ปราศจาก B12 ที่ช่วยในการทำงานร่วมกันอีก folic acid ทำงาน B12 นะครับในการเรื่องของเลือดอย่างเงี้ยวิตามิน E ก็อยู่ในรูปที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นต้นนะครับ